สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกๆท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ทางคุณพ่อกานต์ชัยนะคะ ได้ออกมาให้กำลังใจทางน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะเป็นโพสต์ล่าสุดนะคะ จากทางคุณพ่อกานต์ชัยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเองค่ะคุณผู้ชม โดยบอกว่านะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ่อจะอยู่เคียงข้างลูกเสมอสู้ๆอีหล่าคนเก่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็เป็นการแคปโพสต์นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ บอกว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่เสียงบ่ดีปานใด โดนติโดนว่าอยู่ตลอด แต่หนูกลับพยายามฝึกพยายามหาเพลงที่เข้ากับเสียงหนูมาซ้อมมาร้องเพื่อให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เห็นว่าหนูมีความพยายามในสิ่งที่หนูมัก ขอบพระคุณที่ติให้หล่าได้พัฒนาเจ้าของขึ้นไปอีกระดับนี้ค่ะพี่น้องคะเป็นโพสต์ค่ะจากน้องอุ๋งอิ๋งแล้วพ่อกานต์ชัยนะคะก็แคปโพสต์นี่ค่ะ เพื่อมาให้กำลังใจน้องอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องคะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็ต่างตกใจว่าน้องโดนติโดนว่าอะไรไปหรือเปล่าถึงได้มาออกมาโพสต์น้อยใจแบบประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าหลายๆ คนแฟนคลับค่ะก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องคะก็บอกว่าแม่คนนี้ก็เช่นกันค่ะ มีอะไรสุขดูอยู่ห่างๆ ไกลๆไกลๆเมื่อไหร่ทุกข์จะไปหา น้องเสียงมีเสน่ห์นะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนี่ค่ะ คนเสียงดีร้องเพลงดีเพราะแต่ไม่ดังมีอีกเยอะแยะ แต่คนที่ร้องเสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่เสียงมีเสน่ห์ดึงดูดคนฟังได้ มีแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเขาติชมด้วยความจริงใจรับไว้พิจารณาคิดวิเคราะห์แล้วนำไปปรับปรุงพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น ส่วนคำที่ว่าด่าว่าแบบมีอคติหรือคำพูดที่ดูถูกขอให้หนูปล่อยผ่านมันลูกไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาจงทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดพ่อพ่อแม่แม่ยังรักและเป็นกำลังใจให้หนูเสมอ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ข่อยมักเสียงแบบนี้เนาะซุมที่ตีน้องว่าน้องคิดว่าเสียงบ่ม่วนกะเลื่อนผ่านเด้อสาว ส่วนข่อยม่วนคักอีหล่าคือที่หนึ่งเสมอค่ะนี่ค่ะ สู้ๆเด้ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเสียงหนูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองฟังแล้วไม่เบื่อหนูคิดดี คิดบวกมาตลอดมากลูก เอาคำติชมมาพัฒนาตัวเองเป็นกำลังใจให้เด้อลูกสาวรักและติดตามตลอดไปครับอุ๋งอิ๋งคือที่หนึ่งนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องค่ะไม่รู้ว่าเกิดดราม่าอะไรกับน้องอุ๋งอิ๋งอีกค่ะ พี่น้องค่ะก็ให้กำลังใจกันต่อไปค่ะ แล้วก็ยังมีแฟนคลับนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งอีกมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีท่านหนึ่งนะคะบอกว่าถ้าเขาติชมรับไว้แล้วไปปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเอง ลมให้ถึงคีย์เสียงไม่คร่อมจังหวะไม่ตามดนตรี ทุกคนเขาชื่นชมครับ ทุกคนเขาเลื่อนมาเจอ ทุกคนตัดคลิปบางช่วงมาช่วงนี้ไม่ได้จริง ๆ เขาก็บอกตามจริง ช่วงอื่นอาจจะเพราะเขาไม่ได้เห็นได้ฟัง แต่พอคนเห็นเม้นเหล่าสาวกก็ตามด่าเขานักร้องไม่มีอะไรหรอกแต่แฟนๆนี่สินี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็บอกว่านักร้องเพิ่นก็ร้องดี แต่บางช่วงบางตอนอาจจะมีติดขัดเขาก็ตัดช่วงนั้นมาแล้วก็เฮ็ดให้คนไปโจมตีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะรู้สึกกันเช่นไรบ้างนะคะที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็หลายๆคนนักร้องหลายๆคนศิลปินหลายๆท่านนะคะพี่น้องค่ะก็เชื่อว่านะคะ FC ก็คงไปโจมตีดราม่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะบางคนก็สิบอกว่าอ่ะคนนี้นะคะร้องเพลงเป็นแบบนั้นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะทางน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือยอมรับคำติชมทุกอย่างเพื่อจะมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นศิลปินมากับสักพักนึงแล้วนะคะก็เชื่อว่ามีประเด็นดราม่าหลายอย่างนะคะที่เกิดขึ้นกับตัวน้องอาจจะเสียงบ่พอแน่เสียงบ่ถืกคีย์แน่แบบนั้นแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็สามารถผ่านมาได้ค่ะแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมค่ะกับเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องค่ะกะบ่อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งคิดอย่างไรนะคะเพราะว่าพ่อโจนะคะพยายามปั้นน้องอุ๋งอิ๋งดูแลทุกอย่างสอนร้องสอนรำเนาะค่ะพี่น้องคะแต่น้องอุ๋งอิ๋งพัฒนาตัวเองได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งกันต่อไปที่พ่อกานต์ชัยได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะเฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะถึงกับต้องน้ำตาซึมเลยนะคะพี่น้องคะเพราะว่ามีพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นบอสโจนะคะบ่ว่าสิเจอปัญหาอีหยังก็ตามพี่น้องคะยังมีพ่อๆนะคะอยู่เคียงข้างน้องอุ๋งอิ๋งตลอดเวลาค่ะพี่น้องคะถือว่าอบอุ่นอีหลีเนาะค่ะ แล้วก็ยังให้กำลังใจตัวเองไม่พอนะคะยังไปตามให้กำลังใจน้องอาอายอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าน้องอาอายก็เพิ่งเจอดราม่ามาเนาะค่ะพี่อุ๋งอิ๋งก็น่ารักซะเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมค่ะไปให้กำลังใจนะคะน้องอาอายถึงข้างเวทีกันเลยทีเดียวค่ะพี่กับน้องน่าฮักอีหลีถึงแม้สิบ่เคยพ้อกันเลยก็ตามพี่น้องค่ะแต่ว่าทางน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องอาอายนะคะก็มีการพูดคุยแล้วก็ติดตามกันอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็จนได้มาพ้อกันตัวจริงค่ะพี่น้องค่ะเหมือนเป็นความรักความอบอุ่นเลยนะคะเหมือนเป็นความรักความอบอุ่นของพี่ของน้องเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยนะคะทั้งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องอาอายนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนงานวันนี้นะคะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ 29 พฤษภาคมค่ะบ้านปลาสุ่มตำบล บ้านปลาสุ่มตำบลอุ่มเม่านะคะอำเภอธัญวัฒน์บุรีอำเภอธัญวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะก็ไปพบเจอกันได้นะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชมค่ะทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพบกับน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะคุณผู้ชมค่ะนี้ทั้งนั้นนะคะน้องอุ๋งอิ๋งโดนติโดนชมนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติของศิลปินอยู่แล้วน้องก็ได้เก็บมาพัฒนาเจ้าของอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ไม่ได้ไปต่อโทษ FC อะไรนะคะแล้วก็มีท่านหนึ่งนะคะได้บอกค่ะว่าเสียงดีติชมนะคะเป็นแค่ส่วนน้อยอย่าไปด้อยค่าตัวเองเลยล่ะนี่ค่ะเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาคนบ่มักร้อง คนบ่มักร้องดีปันใดมันกะตีเฮาอยู่นั่นล่ะอีหล่าร้องดีสมกับ FC ตัวจริงอีหล่าทุกคนเลยจ้า สู้ๆแบ้น้อย นี่นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ แรกๆนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็เจอดราม่าแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เสียงไม่เพราะ พูดเกินไปแบบนั้นแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องก็ถือว่าใจแข็งมากๆ แล้วก็สู้มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ที่เฮ็ดให้น้องมีทุกมื้อนี้ได้นะคะ ก็ย้อนว่าน้องพัฒนาตัวเอง แล้วก็ตั้งใจสิเฮ็ดให้คนเห็นว่าตัวเองเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไปตำหนิติเตียนน้องหลายอีหลีค่ะ แต่น้องก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะคะคุณผู้ชม พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนเฮ็ดให้น้องนะคะ มีแฟนคลับ FC แม่ยกหลายปานนี้ค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่เคยมีวันไหนที่จะไม่ได้พวงมาลัยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ น้องได้ทุกวันจริงๆ ซึ่งเป็นหมอลำหน้าใหม่ที่ได้พวงมาลัยเยอะมากๆคนหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องยกให้น้องอุ๋งอิ๋งอีหลีค่ะ FC แม่ยกหลายแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะให้น้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็บอกว่าฮู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ย้อนน้องอุ๋งอิ๋งก็มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็บอกว่าเสียงดีนะคะ เริ่มติดตามเพจนี่หรือเริ่มรู้จักจากหมอลำวงนี้ก็ย้อนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ หลายคนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันเนาะค่ะว่าเริ่มรู้จักบอสโจหมอลำเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งก็มีนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็บ่ได้มีแต่ด้อยค่าเจ้าของอย่างเดียวนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แม่ยกกันหลายคือเก่านะคะพี่น้องค่ะ ก็มีคนบอกนะคะว่ามักเสียงนี่เริ่มติดตามจากเพจมื้อมาออดิชั่น บ่ได้เบิ่งหมอลำมาหลายปี ตั้งแต่ลูกแพรไหมไทยลงจากเสียงอีสาน ได้มารู้จักอุ๋งอิ๋งและเริ่มติดตาม มาเริ่มติดตามอีกเป็นคนบ่าวเอกรัตนบุรีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ บางคนก็บอกว่าเพิ่งรู้จักเพชรบ้านแพงเพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ คนเฮามีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ คนฟังก็เช่นกัน ชอบคนละแบบคนละแนว น้องเก่งที่สุดแล้ว ชอบน้ำเสียง ติดตามมาตั้งแต่แรกเลย เป็นกำลังใจนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลายคนก็ยังให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็บอกว่าอย่าไปด้อยค่าเจ้าของลงนะคะ พัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆนะคะ อย่าดูถูกตัวเองนะคุณผู้ชมค่ะ ใครๆก็สามารถทำได้ถ้าเราไม่หยุดฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งต่อไปนะคะ ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ พัฒนาตัวเองให้ทุกคนเห็นนะคะ แล้วมื้อนี้นะคะ ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ ทางช่องทางอีสานออนทัวร์ด้วยแล้วกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ